สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนขอเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอนมาทำหน้าที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ขอเป็นตัวแทนของเพื่อนทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศค่ะ เพื่อที่เรามาช่วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะคะ เราอยากให้ประเทศไทย เราอยากให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองในฝันของทุกคน เป็นเมืองหลวงแห่งโลกนะคะเพื่อนๆแอนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ แอนมาล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะ วันนี้วันในภาพเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นวันเสาร์นะคะ เรามาเดินสำรวจ survey กันก่อนค่ะ ที่เต็นท์ของหน่วยเลือกตั้งนะคะ เราจะเลือกตั้งกันในวันอาทิตย์ ยี่สิบสอง นะคะ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ เพื่อนๆค่ะ เสียงจอแจ เสียงรถ เสียงลาคึกคักค่ะ บรรยากาศของเช้าวันอาทิตย์วันสำคัญของพวกเราเริ่มต้นแล้วนะคะ การเลือกตั้งเริ่มกาคะแนนกันได้แล้วค่ะ ตอนนี้แต่ละคูหาก็มีคนเริ่มมาลงคะแนนกันแล้วนะคะ เพราะตอนนี้แอนบันทึกภาพอยู่ที่ เก้าโมงกว่าแล้วค่ะ เก้าโมงครึ่ง เพื่อนๆดูสิคะ รถเข้ารถออกเยอะแยะเลย เดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนไปดูบรรยากาศกันนะคะ เพื่อนๆ ไปกันค่ะเพื่อนๆ ไปเลือกผู้ว่าคนใหม่กันค่ะ เรามาออกใช้สิทธิ์ด้วยกันนะคะ เราจะเลือกคนที่มีคุณภาพเพื่อเข้ามาดูแลกรุงเทพของเรานะคะ ให้เป็นเมืองที่สะอาด เมืองที่ปลอดภัย แอนขอเป็นตัวแทนให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจส่งจิตส่งใจมาเลือกนะคะ ถือว่าแอนเป็นเพื่อนที่กาคะแนนแทนเพื่อนๆนะคะ เรามาเปลี่ยนแปลงกรุงเทพกันค่ะ ให้เป็นเมืองหลวงที่ทันสมัยและสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ให้ลูกหลานของเรามีความในอนาคตมีความสุขกันนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าแล้วก็สกด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ คุณฝรั่งมาด้วยนะคะ เลือกไม่ได้นะคะ มาเป็นกองเชียร์ค่ะ ใช้ติดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน่วยเลือกตั้งในวัดเทพนิมิตรกันค่ะแอนจะพาเพื่อนไปเที่ยวในวัดด้วยนะคะ ว่าในวัดมีหน่วยเลือกตั้งแล้วก็มีอะไรน่าสนใจอะไรหรือเปล่าค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ
เย็นๆใครสะดวกทานที่นี่ก็มีที่ให้นั่งนะคะ มีส้มตำมีขนมจีนน้ำยา มีต้นไม้ก็มีค่ะ ต้นไม้ก็มี ค่ะอ่าให้คุณพี่ถือค่ะให้คุณ
จิโน่จิโน่กันนะ
อ่าให้คุณพี่ถือค่ะ
ค่ะ ที่วัดเทพนิมิตรนะคะ มีต้นไม้ขายพืชสวนครัวนะคะ ของหลวงพ่อเจ้าอาวาสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ท่านเพาะเพาะนะคะเพื่อนๆ ใคร
เลยค่ะ
ใครแวะมาวัดเทพนิมิตร แวะมาดูค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ กิจกรรมของวัดนะคะ จะขายวันเดียว ขนมจีนน้ำยาสีสันสดใส <laughs> น้ำยาคนมีบุญค่ะ
สามชุดใช่ไหมคะ
ค่ะ พี่จัดที่จัดผักให้หนูด้วยนะคะ อันนี้ขนมจีน อันนี้ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ แต่ชอบทานน้ำยากะทิ แล้วก็มีร้านส้มตำข้างหลังนะคะ
ส้มตำไหมคะ
ค่ะจะเป็นส้มตำจะเป็นขนมจีนน้ำยา ร้านกาแฟนะคะ เรียนเชิญนะคะ ของอร่อยอร่อยหลวงพ่อจัดไว้ให้แล้วนะคะ ใครมารับประทานก็ได้ทั้งบุญอิ่มทั้งใจนะคะ กลับไปเรียน
ทัพพีเหรอ เอาทัพพีไปไหนอะลูกอ่ะอ่ะลูกอ่ะ
น้ำเย็นๆก็มีนะคะ
หนุ่มอเมริกันก็สนใจการเลือกตั้งของไทยนะคะ เขาไม่เคยเห็นค่ะ แอลิพาเขามาดูค่ะ เป็นผู้สังเกตการณ์ขอให้เราได้ผู้ว่าคนใหม่ที่มีคุณภาพนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ